อีกหนึ่งขวัญกำลังใจสำหรับพี่น้องเกษตรกรทุกปีที่ผ่านมานะครับสำหรับพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญปีนี้ปฏิทินหลวงกำหนดเป็นวันที่ เก้า พฤษภาคมครับแต่ละจุดมีรายละเอียดที่เป็นมงคลอย่างยิ่งแล้วก็เป็นการเริ่มต้นฤดูแห่งการเพาะปลูกใหม่ด้วยจุดหนึ่งที่จะเป็นไฮไลท์หรือว่าจุดที่ทุกคนให้ความสนใจก็คือเรื่องของพระโคและการเสี่ยงทาย
ค่ะแน่นอนต้องมีการเลือกให้ถูกต้องตามลักษณะด้วยนะคะเดี๋ยวจะมีวิธีการมีหลักเกณฑ์การเลือกอย่างไรนะคะเรามีรายงานเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ครับ
พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญจัดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมของทุกปีเพื่อความเป็นสิริมงคลและบำรุงขวัญเกษตรกรให้เกิดความมั่นใจในการประกอบอาชีพเนื่องจากเป็นระยะที่เหมาะสมเริ่มต้นการทำนาอาชีพหลักของคนไทยโดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปฏิทินหลวงได้กำหนดให้วันที่ เก้า พฤษภาคมเป็นวันประกอบพิธีแรกนาหรือวันไถหว่าน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบหมายให้กรมปศุสัตว์คัดเลือกพระโคเพื่อใช้ในพระราชพิธีตามหลักเกณฑ์ที่เหมาะสมคือจะต้องเป็นโคที่มีลักษณะดีรูปร่างสมบูรณ์โคทั้งคู่จะต้องมีสีผิวเดียวกันผิวสวยขนเป็นมันเขาโค้งสวยงามเท่ากันตาแจ่มใสหูไม่มีตำหนิหางยาวสวยงามมีขวัญหน้าขวัญทัดดอกไม้ซ้ายขวาและขวัญหลังถูกต้องตามลักษณะที่ดีกิริยามารยาทเรียบร้อยฝึกง่าย พระโคเพิ่มและพระโคพูนเป็นพระโคคู่ที่ได้รับคัดเลือกสำหรับประกอบพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญในปีนี้โดยทางศูนย์วิจัยผสมเทียมราชบุรีได้นำพระโคคู่นี้มาฝึกซ้อมตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เนื่องจากว่าพ่อโคแรกนาปีนี้เป็นพ่อโคใหม่นะครับเป็นเพิ่งจะเป็นพ่อโคสำรองเมื่อปีที่แล้ว เราเลยจำเป็นต้องมีการฝึกที่มากขึ้นกว่าปกตินิดหนึ่งนะครับเราเริ่มฝึกตั้งแต่ประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็ฝึกการซ้อมไถ ฝึกการเสี่ยงทายตั้งแต่
ปัจจุบันพระโคที่อยู่ในการดูแลของศูนย์วิจัยการผสมเทียมและเทคโนโลยีชีวภาพราชบุรีกรมปศุสัตว์มีทั้งหมด สิบสอง โค มีการนำเทคโนโลยีช่วยสืบพันธุ์เข้ามาดูแลเพื่ออนุรักษ์โคขาวลำพูนโคพื้นเมืองที่พบในจังหวัดลำพูนและเชียงใหม่มีลักษณะงดงามตรงตามเกณฑ์ซึ่งได้รับคัดเลือกมาใช้ในพระราชพิธี
เราก็มีการนำเทคโนโลยีทางทางด้านชีวภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการผสมเทียม การเก็บเซลล์หรือการย้ายฝากตัวอ่อนมาใช้ในการที่จะ เก็บรักษาพันธุ์พวกนี้ไว้ครับ
ขณะเดียวกันรูปร่างที่งดงามและมีลักษณะถูกต้องตามเกณฑ์ของพระโคที่ได้รับคัดเลือกมาใช้ในพระราชพิธียังเปรียบเหมือนตัวแทนของความเข้มแข็งในการลงแรงทำการเกษตรและความหวังถึงผลผลิตที่อุดมสมบูรณ์
พระโคก็มี ความสมบูรณ์นะครับ จากรูปประพันธ์แล้วก็พระโคนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ จะสร้างเป็นสัญลักษณ์นะครับในการอุดมสมบูรณ์ความแข็งแรงนะครับที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับ มีความเชื่อมั่นนะครับว่าปีนี้เนี่ยน้ำท่าจะบริบูรณ์แล้วก็การทำการเกษตรผลิตผลจะ มีความเหมาะสมแล้วก็เศรษฐกิจไทยจะเจริญก้าวหน้าครับ
แม้ในปีนี้เกษตรกรจะต้องเผชิญกับปัจจัยทางธรรมชาติที่ไม่แน่นอนและสภาพอากาศร้อนแล้งรุนแรงกว่าที่ผ่านมาส่งผลให้ต้องจำกัดปริมาณการใช้น้ำเพื่อทำการเกษตรแต่หากเริ่มต้นฤดูเพาะปลูกด้วยขวัญและกำลังใจที่ดีนับได้ว่ามีความหมายต่ออาชีพหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินเป็นอย่างยิ่งดวงนภากระสาบเลิศพิกัดข่าวนาวยี่สิบหกรายงาน
ครับทุกครั้งที่มีพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญประชาชนรวมถึงพี่น้องชาวเกษตรกรจะเฝ้ารอแล้วครับว่าพระโคเสี่ยงทายจะกินอะไรเป็นอาหารจากสิ่งที่นำมาเสี่ยงทายเจ็ดอย่างทั้งธัญญาหารพลาหารภักษาหารรวมไปถึงสิ่งอื่นๆเพื่อที่จะเป็นขวัญและกำลังใจให้กับปีใหม่ที่จะเริ่มต้นขึ้นนะครับสำหรับฤดูกาลใหม่ครับ
ค่ะ